เห็นคนนึงเขาเดินผ่านมาและไอ้คนแทงอ่ะเขาเห็นเขาวิ่งใส่เลยค่ะ
อืม
เขาวิ่งไปเขาก็แทง
ผู้ตายล้มพอล้มลง ผู้ก่อเหตุเนี่ย ก็ค่อมตัวนะน้อง ก็เอามีดแทงอยู่บริเวณท้ายทอย
อืม
หลายแผลเหมือนกัน
ตายหรือว่าคนแทงที่ว่ามานั่งกินข้าวที่ร้านพี่แล้วมานั่งตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ทุ่มนึงอะค่ะ
อืมค่ะใครมานั่ง
คนแทงค่ะกระวนกระวายอะค่ะแล้วก็โทรศัพท์หลายครั้ง
อืมระหว่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เดินลุกไปฝั่งตรงข้ามไปมองดู
ค่ะ
3-4 รอบ
อืม
ก็ไม่ได้พูดอะไรกันนะเขาก็แบบว่ามึงอะไรประมาณแบบคนทะเลาะกันอ่ะมึงนะเพราะมึงนะอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
พอมาถึงแล้วเราก็บอกให้เขาหยุด
ค่ะ
บอกให้ผู้แทงหยุดเขาก็ขอโทษนะบอกเขายกมือไหว้เรานะ
อืม
ขอโทษพี่ที่ผมมีเรื่องหน้าบ้านพี่นะผมเดี๋ยวผมรอตำรวจ
อืม
พี่โทรแจ้งตำรวจเลย
อืม
จังหวะนั้นผมก็โทรแจ้งตำรวจ
อืม
แล้วก็ตำรวจก็มา น้องเขาก็เอามีดไปวางอยู่บนเก้าอี้ตัวนู้น
อืม
อย่างที่เห็นเอาไปวางเสร็จปุ๊บน้องเขาก็นั่งรอ
อืมไม่มีท่าทีหนีเลย
ผมก็ ใช่ผมก็นั่งมานั่งคุยเขาถามเขาเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยคุยให้น้องเขาใจเย็นลง